เอาสวัสดีนะครับน้องๆวันนี้เราก็มาลุยกันในเรื่องความน่าจะเป็นของน้องๆม สาม กันต่อนะครับสำหรับในหัวข้อแบบฝึกหัดนี้เนี่ยเขาจะถามถึงความน่าจะเป็นก็ตรงตามชื่อเรื่องแล้วนะครับสำหรับความน่าจะเป็นสูตรมันมีอยู่สูตรหนึ่งก็คือความน่าจะเป็นนะครับตัวย่อตัว P นะ P ก็ย่อมาจากคำว่า probability นะครับความน่าจะเป็นเนี่ยจะเกิดได้จากนำจำนวนของเหตุการณ์ที่สนใจนะครับตัวย่อเนี่ยก็คือ เอ็น อี นะ E ก็จะย่อมาจาก event นะครับก็คือเป็นเหตุการณ์ที่สนใจเป็นเหตุการณ์ที่โจทย์เขาต้องการถามถึงนั่นเองนะให้มันเป็นตัวตั้งไว้นะครับแล้วนำไปส่วนด้วยจำนวนของเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะครับตัวย่อมันก็จะเป็น เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส เนี่ย N คือจำนวนเนาะแล้ว S เนี่ยย่อมาจากคำว่า sample space นะครับมันก็จะเป็นความหมายของมันมันก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเองนะครับอ่ะงั้นสำหรับสูตรในการหาความน่าจะเป็นมีเพียงสูตรเดียวเลยก็คือสูตรนี้ที่จะต้องใช้ในเรื่องนี้นะครับก็คือ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส หรือก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจส่วนด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อเพิ่มความเข้าใจเราไปลองดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้ในข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ต้องการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะจงหาความน่าจะเป็นในแต่ละข้อย่อยต่อไปนี้นะครับลูกเต๋าเนี่ยน้องๆแต่ละคนก็คงเคยเล่นแล้วอย่างเช่นเกมพวกเกมเศรษฐีอะไรพวกนี้นะครับลูกเต๋าอ่ะมันก็จะมีแต้มตั้งแต่หนึ่งถึงหกเก็ตไหมนะครับ ดังนั้น ข้อนี้ โอกาสของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยหรือ เอ็น เอส นั่นเองนะ เอ็น เอส เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับหกครับ อ่าพี่เขียน sample space ไว้ก่อนเลยว่า ในการโยนหนึ่งลูกหนึ่งครั้งเนาะเพราะว่ามันโยนแค่ครั้งเดียวนะครับมันก็จะเกิดได้หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกนั่นเองนะครับ sample space ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ เอ็น เอส จำนวนเหตุการณ์ของ sample space จึงมีหกเหตุการณ์นะครับข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง โจทย์ต้องการถามว่าลูกเต๋าหงายแต้มสี่เออมันจะมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะข้อนี้พี่เขียนว่าป๊อป ลูกเต๋าหงายแต้มสี่ใช่ไหมพี่เขียนเลขสี่ห้อยไว้ สำหรับป๊อปของสี่เนี่ยมันก็จะมีแค่เหตุการณ์เดียว ก็โยนครั้งเดียวอ่ะมันก็เกิดสี่ได้แค่เหตุการณ์เดียวนึกออกไหมนะครับงั้น event ของไอ้เจ้าการเกิดแต้มสี่ก็คือหนึ่งครับส่วนด้วย เอ็น เอส sample space ก็คือหกครับ ป๊อปของข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยตอบเศษหนึ่งส่วนหกอะไรแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวตั้งแต่ข้อที่ หนึ่งจุดสอง เป็นต้นไปเนี่ยน้องๆลองพอสคลิปแล้วลองทำเองดูก่อนนะครับหลังจากทำเสร็จปุ๊บค่อยกด
A few moments later.
เฉลย อันถ้าน้องๆทำเสร็จแล้วลองไปดูข้อ หนึ่งจุดสอง กันต่อนะครับสำหรับข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยเขาถามว่าลูกเต๋าที่หงายขึ้นในแต้มคู่อ่าสำหรับแต้มคู่เดี๋ยวเราจะไปหา event กันก่อน event ที่เป็นแต้มคู่เนี่ยแต้มคู่พี่เขียนว่า event เนาะ Even ก็คือย่อมาจากคำว่าคู่นั่นเองจำนวนคู่นะครับสำหรับแต้มคู่เนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์อยู่ด้วยกันก็คือมีแต้มสองครับมีแต้มสี่ครับและมีแต้มหกครับโอเคปะงั้นไอ้แต้มคู่เนี่ยที่จะโยนลูกเต๋าหนึ่งครั้งแล้วมันจะขึ้นแต้มคู่เนี่ยมันเป็นไปได้สามเหตุการณ์นี้ก็คือสอง สี่แล้วก็หกนะครับงั้นป๊อปของแต้มคู่นะครับอ่าแต้มคู่นะจะเป็นสามครับก็คือจำนวนเหตุการณ์จะมีอยู่ด้วยกันสามเหตุการณ์แล้วส่วนด้วย sample space ก็คือหกเหตุการณ์ครับงั้นน้องสามารถตอบเศษสามส่วนหกก็ได้หรือน้องสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำมันก็จะได้ค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้ครับนี่ตอบได้สองตัวเลยนะสามส่วนหกก็ได้หรือหนึ่งส่วนสองก็ได้นะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับ หนึ่งจุดสอง นะครับใครได้ตามนี้ก็แสดงว่าถูกต้องนะไปต่อข้อที่ หนึ่งจุดสาม กัน หนึ่งจุดสาม บอกลูกเต๋าหงายขึ้น โดยเป็นแต้มที่เป็นตัวประกอบของสิบสองนะครับอ่ะเราก็ต้องมาเช็คดูก่อนว่าเฮ้ยแต้มหนึ่งถึงหกเนี่ยมีตัวไหนเป็นตัวประกอบของสิบสองบ้างนะครับงั้นอันนี้เนี่ย even ที่จะเป็นตัวประกอบของสิบสองเนี่ยมันก็จะมีในข้อนี้นะ เลขหนึ่งครับเพราะหนึ่งเอาไปหารสิบสองลงตัวโอเคไหม แล้วก็เลขสองครับเพราะสองก็หารสิบสองลงตัวเช่นเดียวกัน เลขสามครับ เลขสี่ครับเลขห้าไม่ได้ เพราะห้าหารสิบสองไม่ลงตัวนะครับแล้วก็เลขหกครับโอ้โหมีอยู่ด้วยกันตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เลขหกมีห้าตัวนะครับ งั้นป๊อปของข้อนี้พี่เขียนว่าป๊อปข้อ หนึ่งจุดสาม เนาะ สำหรับป๊อปของข้อนี้ได้ เอ็น อี คือห้าตัวส่วนด้วย เอ็น เอส คือหกตัวนะครับ เอ็น เอส ก็เราหามาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับอ่ะงั้นข้อนี้ก็ตอบเศษห้าส่วนหกนั่นเองง่ายๆนะครับ ไปต่อข้อสุดท้ายสำหรับข้อที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกเต๋าจะหงายขึ้นในแต้มที่ไม่น้อยกว่าสี่นะครับอ่ะไม่น้อยกว่าสี่คือเป็นอะไรได้บ้างล่ะนะ even ของเราในข้อนี้มันก็จะเป็นเลขสี่ได้ไหมสี่ได้เพราะว่าสี่มันไม่น้อยกว่าสี่นึกออกไหมห้าได้ไหมห้าได้หกได้โอเคปะงั้น even จะมีอยู่ด้วยกันสามเหตุการณ์คือสี่ ห้าและก็หกนะครับหนึ่ง สอง สามไม่ได้นะงั้นป๊อปของข้อนี้ หนึ่งจุดสี่ จะมีค่าเท่ากับสามแล้วก็ส่วนด้วย F เอ่อ sample space คือหกครับหรือก็เหมือนเดิมตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับเป็นไง ทำกันถูกต้องทุกข้อไหมอ่ะถ้าใครทำถูกทุกข้อเลยนะครับพี่ก็ยินดีด้วยก็แสดงว่าน้องเข้าใจการหาความน่าจะเป็นเรียบร้อยแล้วนะอ่ะสำหรับแบบฝึกหัดคลิปนี้นะพี่ฝากข้อหนึ่งไว้ข้อเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปต่อข้อถัดๆไปกันเนาะถ้าใครมีปัญหาสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ